โอ้โห น้องคุรุมิ สุดยอดไปเลยนะฮะเนี่ย อ่า สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมต้นน้ำคุงนะวันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มันชื่ออะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่เป็นเกมเกี่ยวกับ dateAlive นะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะขอเรียกเกมนี้ว่าเกม dateAlive เลยแล้วกัน นะ ก็เข้าเกมกันเลย หลังจากทุกท่านเข้ามาทุกท่านก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็ อี พี นี้ก็น่าจะเป็นอาจจะเป็นคลิปที่ดองนานหน่อยก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคลิปเนี้ย ตอนนี้ก็มีกิจกรรมใหม่นะครับ คือกิจกรรมของ คุรุมิร่างเนี้ย รู้สึกว่าจะไม่มีในนิยายนะครับร่างเนี้ย แบบหนึ่งนะจ๊ะ รู้สึกว่าคุรุมิร่างนี้จะไม่มีในนิยาย จะเป็นคุรุมิที่มีในฉบับเกมเท่านั้นนะ มั้งนะ ข้อมูลน้อย ข้อมูลข้อมูลไม่แน่น อยากได้อันนี้ต้องทำไง อยากได้ชุดคุรุมิ โอ้ ต้องใช้อันนี้ แม็ก เต้ ยังไม่ ยังไม่พอหรอก ใช่ไหม ก็เป็นว่าลองซื้อมาสักยี่สิบก่อนแล้วกัน สองพัน โอเค ได้มาแล้ว คือมันเป็นชุดใช่ไหม แต่ว่า เนื่องจากเราไม่มีตัวคุรุมิเราก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะ ไม่เสียดายที่เก็บเพชรไปเยอะนะฮะ นี่ไง ตอนนี้ได้ชุดคุรุมิมาแล้วหนึ่งชุดนะฮะ ก็ เอาเป็นว่าตอนนี้ คงได้เวลาไปสุ่มกันแล้วนะฮะผมก็ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ดูใน เพจของผมจะได้ดูเร็วกว่าแน่นอนนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเราจะมาสุ่มอันนี้ก่อนละกันนะ เอาไปเลยจ้ะ อยากได้ค่อนข้างอยากได้นะคุรุมิร่างนี้ เฮ้ย สีทองว่ะ เกลือไหมหนอ ถ้าถามว่าเกลือไหม มันก็ ตอบไม่ได้เต็มปากหรอกมั้ง งั้นว่าเรามาสุ่มอันนี้กันบ้างดีกว่า อยากได้คุรุมิ โอเค มาแล้ว มาทำไมวะ เกลือ ก็เอาไปอีกที คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างใช้เวลาดองนานพอตัวเลยแหละ เอาหลายวันมารวมกันนะ ต้องดูก่อนอีกทีนึง เฮ้ย สีทอง มันจะสวยซ้ำสวยซ้อนอะไรป่ะนั้น ถ้าจะสุ่มแบบอันนี้ก็จะต้องใช้ประมาณร้อยแปดสิบ เอ้ย พันแปดสิบ ซึ่งไม่น่าจะเก็บพันแปดสิบได้หรอก ก็เอาเป็นว่าช่างหัวมันแล้วกัน สำหรับ ทุกช็อตนี้ก็ ทิ้งไปแล้วกัน อ่ะ สำหรับการสุ่มของเราก็จบเพียงเท่านี้ก็พอแล้วนะฮะ ก็ ไม่ใช่นี้ นี่นะครับ ก็เป็นส่วนของกิจกรรมอันนี้นะฮะ ผมก็ยังไม่ได้เล่นหรอก มาเล่นครั้งแรกเหมือนกันแหละ อยากให้เกมนี้มีภาษาไทยวะ ก็นี่คือคุรุมิร่าง ร่างนี้นะครับผม ค่อนข้างดูดีมากๆเลยนะ สกิลที่หนึ่งดิ ว้าว อืม ขึ้นมาได้ โอ้ โคตรโหดเลยอะ ตอนสกิลนี้ดิ สกิลนี้คือทำอะไรได้วะ ร้อยแต้ม เก็บร้อยแต้มก่อน เก็บให้ได้ร้อยแต้ม อันติมาละ อันติก่อนเลยแล้วกัน อันติตัวนี้เป็นไง เอ้ย ก็ดูดีใช้ได้ ถึงแม้เอฟเฟกต์จะทำให้ผมงงสักหน่อยก็เถอะ เร็วๆร้อยแต้มอ่ะ จะดู skill พิเศษ สุดท้ายก็ไม่ได้เห็น skill พิเศษว่ะ เอาแหละ ตอนนี้แต้มก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ได้เวลากดแล้ว นะ ยังวะ ไม่เห็นมีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นวะ เอาแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงจบเพียงเท่านี้นะ ก็คงไม่มีต่ออะไรแล้วแหละ อ่ะ ถ้างั้นคงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ บาย